Good morning Hello มามือหน่อยเร็ว นั่นอ้อนเอาอะไรอีกล่ะลูกฮะ จะอ้อนอะไรฮะ นิ่ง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  ตื่นสวยแท้มื้อนี้ฮะ ก็ตื่นสวยแท้โอลี่ มา นอนลงเด้ นอนลงเลยเออ นอนลงนอนลงเออ เอ้ยบ่ได้อาบน้ำเลยนี่เหม็นข้าวโว้ย อาบน้ำยังมื้อนี้ ฮะ เป็นไร โพดเอ้ย มาอ้อนเอาหยังน้อบัดนี้เนาะมื้อนี้นี่เอ้ยโอ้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  ฮะ มาอ้อนเอาอีหยังล่ะ หืม อ่ะอ่ะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยโอ้ยหม่นแท้โว้ย โอ้เพ่งนิ่งอ่ะนอนลงนอนลง โอลี่ <laughs> ตึกตึกนี่